สวัสดีจ้าเพื่อนๆกำลังจะ เอาซอสใส่ถุงนะคะ เอาซอสใส่ถุงแล้วก็ติดบาร์โค้ดที่กล่องข้าว เดี๋ยวหากล่องข้าวก่อน โอ้ยอากาศร้อนมาก พอไม่ตกแล้วก็ร้อนเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะถึงจะทำซอสนะคะพอดี ซอสเหลือขวดเดียว ทำไปเหงื่อไหลไป ช่วงนี้ก็มีพ่อค้าแม่ค้าหน้าใหม่เยอะนะคะ เยอะมากเลย เขารับสมัคร ช่วงนี้เขาเปิดรับสมัครอยู่ นี่ก็เสนอเข้าไปเพิ่ม แต่ยังไม่ผ่าน เดี๋ยวจะเสนอเข้าไปใหม่นะคะ ถ้าไม่ผ่านก็เสนอใหม่ เดี๋ยว ต้องผ่านสักครั้งสิ ช่วงมีแรงก็ขยันทำงานหาเงินก่อนนะคะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายเยอะมากเลย บ้านก็ยังต้องผ่อน ยังผ่อนค่าบ้านอยู่เลย ค่าใช้จ่ายเยอะมาก ไหนจะค่ากินค่าอยู่ ข้าวของก็แพงขึ้นทุกวัน ผักแพงช่วงนี้ผักแพงมาก เดี๋ยวเดี๋ยวจะลงผัก จะลงผักเพิ่ม ลงพวกกวางตุ้งพวกผักชี เดี๋ยวจะเคลียร์โรงเรือน โรงเรือนว่างอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวจะเคลียร์แล้วก็ จะลงผัก หญ้าก็ยาวแล้วเดี๋ยวก็ต้องตัดหญ้าอีก โอ้ยงานเยอะมาก งานเยอะเยอะ ไปสู้กันไปนะคะ ส่วนทางช่อง YouTube เนี่ยก็ยังไม่ผ่านเลย ยังไม่ครบนาทีการรับชมยังไม่ครบทีนะคะ ลงไปเรื่อยๆ ไม่ได้ลงทุกวัน <laughs> เพราะว่า มายุ่งยุ่งกับ เอ่อ ด้านขายของด้วยแล้วก็ ช่วงนี้ไปทำ ไปทำทางเพจทางอะไรด้วย กำลังลุยด้านโน้นอยู่นะคะ เดี๋ยวก็จะหันมา ลง YouTube บ่อยๆ ลงให้มากขึ้น ลงควบคู่กันไป เผื่อว่าสักวันหนึ่งจะไม่จะได้มีรายได้เข้ามานะคะ ในจากงาน งานหลัก ช่วงนี้ก็จะลุยงานหลัก ร้อนมากเลย งานหลักต้องมาก่อนเนาะ ส่วนทางมือถือก็เป็นงานเสริม ช่วงที่มีแรงก็บุกงานหลักไว้ก่อน ส่วนงานมือถือก็คือปูพื้นฐานไว้ให้กับตัวเอง เผื่อว่าสักวันหนึ่ง จะได้มีรายได้เข้ามา เกิดว่าเรา กำลังไม่พอที่จะไป ลุยงานหลักแล้วก็อย่างน้อยเราก็ยังมี รายได้ทางมือถืออยู่อะไรแบบนี้ เพราะว่าวางแผนไว้ วางแผน ให้กับตัวเองไว้นะคะ เวลา เราเดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือว่าไปไหนมาไหนอย่างน้อยเราก็ยัง ทำงานทางมือถือได้ เพราะว่า ทุกอย่างมันต้องวางแผนแหละ ช่วงทำงานหลักอยู่นี้ก็ จะขยันให้มากขึ้นนะคะ อะไรที่มีที่สามารถทำรายได้เข้ามาแล้วก็จะทำไปก่อน ขอให้เป็นงานสุจริต แมงวี แมงวีแมงวัน เวลาได้เงินมาก็จะ แบ่งไปออมนะคะ แบ่งไว้เป็นสามส่วน มีออม มีเที่ยว มีใช้ ไว้ใช้ก็ไว้ใช้จ่ายโน่นนี่นั่น ออมครั้งละเล็กครั้งละน้อยก็ยังดีกว่าไม่ออมเลย อย่างน้อยต่อไปอย่างน้อยเราก็ยังมีเงินเก็บนะคะ ช่วงนี้ก็เลยยอม ยอมที่จะเหนื่อย ทำงานเยอะ แต่ก็ต้องแบ่งเวลาไปออกกำลังกายดูแลสุขภาพไปด้วย พอไปส่งข้าวเสร็จช่วงเช้าก็จะ ไปวิ่งออกกำลังกายนะคะ พอวิ่งเสร็จก็จะไปถ่ายทำงาน ลงทางเพจทางอะไร แล้วก็ ถ่ายทำลง YouTube ด้วย ใช้เวลาว่าง ให้เกิดประโยชน์ที่สุด อย่าให้เสียเวลาเปล่า แต่ก็มีช่วงว่างอยู่ว่าง ช่วงพักผ่อนดูหนัง ดูหนังดูละครก็ยังมีอยู่นะคะ แบ่งเวลาไว้ โอเค ตรงนี้เสร็จแล้วเราก็จะ ติดบาร์โค้ดต่อ โอ้ยร้อนมากเลยเพื่อนๆ ร้อนร้อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำซอส เดี๋ยววันนี้ยังไม่ทำก่อน เดี๋ยวคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะยาวเกินไป ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนที่เข้ามารับชม ฝากกดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่รัตน์พาแซบด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ